ความพยายามในการเจรจาพักรบชั่วคราวรอบใหม่ตอนนี้ยังไร้ผลนะครับหลังจากผู้นำกลุ่มฮามาสเดินทางไปที่อียิปต์เมื่อวานนี้ขณะที่การบุกตรวจค้นพื้นที่ในกาซายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลไปพบทางเข้าอุโมงค์ใต้ดินในบ้านผู้นำกลุ่มฮามาส กองทัพอิสราเอลได้เผยภาพทางเข้าอุโมงค์ที่บ้านหลังหนึ่งในกาซาซิตี้ซึ่งจดทะเบียนในชื่อของยายาซินวาและสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาส ด้านล่างลึกลงไปประมาณ 20 เมตรเป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าน้ำประปากล้องวงจรปิดรวมถึงประตูกันระเบิดที่แน่นหนาครับ
You can see all around here cement and concrete and equipment for building the tunnel inside. All of these are the walls for the tunnel, which are taken down with the high lift.
היום חשפנו
ขณะที่การ แถลงของพลเรือ
שכוחות צה"ל פועלים ברובע הבכירים של חמאס
ตรีดาเนียล ฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลได้อ้างว่าผู้นำฮามาสหลายคนใช้โครงข่ายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้เป็นประจำ
מוסדות ההנהגה מרחב שימש כיסוי למאות לעבור ולהתפרס ברצועה. מתוך לב העיר עזה, הרובע של הבכירים, הם יכלו ללכת לבית החולים שיפא וממנו לצאת במונית של אמבולנס ולנסוע דרומה ולחזור חזרה לבית החולים שיפא, להיכנס לרשת, לעבור, לצאת דרומה, לצאת צפונה ולנוע עד אזור בית החולים רנטיסי.
ตอนนี้สงครามอิสราเอลฮามาสล่วงเข้าสู่เดือนที่ 3 แล้วนะครับผู้เสียชีวิตในกาซาสูงถึง 20,000 คนเฉลี่ยวันละประมาณ 300 คนนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพประชากรจากมหาวิทยาลัยเยลในสหรัฐประเมินว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากสงครามในกาซาอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงเพราะจำนวนผู้เสียชีวิตจะถูกนับเมื่อร่างถูกลำเลียงมายังสถานพยาบาลแล้วครับแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่ายังมีผู้เสียชีวิตอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่นอกเขตสงครามหรือบางส่วนก็ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารและท่ามกลางไฟสงครามที่สร้างความสูญเสียต่อผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวนมากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ตัดสินใจเลื่อนการลงคะแนนในมติพักรบเป็นครั้งที่ 3 เฉพาะในสัปดาห์นี้ครับ
Without going into too much detail, because these are council deliberations, but I think everyone wants to see a resolution that has impact and that is implementable on the ground. And there are some discussions going on about how to make that possible.
การเลื่อนลงคะแนนในมตินี้ถึง 3 ครั้งเกิดจากการหารือยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ หลายประเทศก็พยายามโน้มน้าวให้สหรัฐไม่ใช้สิทธิยับยั้งหรือวีโต้ ก่อนหน้านี้สหรัฐเคยใช้สิทธิวีโต้ขวางการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมไปแล้ว เนื่องจากมองว่ากลุ่มฮามาสจะได้รับประโยชน์จากการหยุดยิง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นผู้เสนอร่างมติเพื่อให้อิสราเอลลดการควบคุมการส่งความช่วยเหลือครับ เพราะว่าตอนนี้อิสราเอลทำหน้าที่ดูแลสิ่งของบรรเทาทุกข์อย่างเบ็ดเสร็จ ร่างมตินี้ยังเรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสพักรบ แลกเปลี่ยนตัวประกัน และสนับสนุนแนวทางสองรัฐ ให้มีรัฐอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์อยู่ร่วมกันด้วย ขณะที่การเจรจาพักรบรอบใหม่ที่กรุงไคโรของอียิปต์เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะครับ หลังจากการพูดคุยของผู้นำฮามาสกับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองอียิปต์ยังไร้ผล เนื่องจากผู้นำฮามาสได้ยื่นคำขาดให้อิสราเอลหยุดยิงถาวร ไม่เช่นนั้นกลุ่มฮามาสจะไม่ยอมปล่อยตัวประกันอีกกว่า 100 ชีวิต แต่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้ย้ำจุดยืนจะไม่มีการหยุดยิงใดๆ จนกว่าอิสราเอลจะกำจัดกลุ่มฮามาสออกจากกาซาได้อย่างเบ็ดเสร็จ
מי שחושב שנעצור, פשוט לא מחובר למציאות. לא נפסיק את הלחימה עד להשגת כל המטרות שהצבנו. חיסול החמאס, שחרור חטופינו והסרת האיום מעזה.
อียิปต์ก็ดูจะเริ่มมีบทบาทในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะผู้นำกลุ่ม Palestinian Islamic Jihad หรือ PIJ ก็จะเดินทางไปเยือนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ขณะที่เงื่อนไขของกลุ่มฮามาสในการปล่อยตัวประกันส่วนที่เหลือก็คือ อิสราเอลจะต้องยุติการโจมตีกาซาและเพิ่มสัดส่วนความช่วยเหลือต่างๆ เข้าไปในกาซาให้มากขึ้นด้วย ผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินบทบาทของอียิปต์เอาไว้ครับ
ผมคิดว่าด้วยศักยภาพของอียิปต์ด้วยอำนาจต่อรองที่มีเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการ หยุดยิงนะฮะได้แต่ไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่า ในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่การบรรลุนะครับเงื่อนไขความต้องการของทุกฝ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เงื่อนไขที่แต่ละฝ่ายวางไว้โดยเฉพาะกลุ่มฮามาสเนี่ย นะก็ค่อนข้างที่จะสูง